นี่ครับผม เห็ดบ้านวังยาว เจ้าพ่อผาแดง ครับผม นี่ ครับ นี่นะครับ เห็ดบ้านวังยาว
ไปหาน้ำก้นมาหาข้างหน้าใช่ไหม
ครับผม ครับ
อีจุ่มดิ
นี่นะครับ แบบนี้มันบานแล้วนะครับ ผมแต่ผมไม่เอานะครับ นี่นะครับคือเห็ดน้ำผึ้งนะครับ นี่ นี่คือเห็ดน้ำผึ้งนะครับ โอ้นี่ด้วยครับ นี่ด้วย นี่เลยครับผม นี่คือเห็ดน้ำผึ้งนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือไข่เห็ดเป็นเอามีด นี่ก็คือไข่เห็ดระโงก เหลือง นะครับ นี่ก็ใช่ แต่มีคนเหยียบไปแล้ว ครับผม นี่ครับคือความชัน ชันมากนะครับ นี่นะครับเห็ดน้ำผึ้ง นี่นี่ก็คือเห็ดน้ำผึ้งอีกดอกนะครับ นี่จากป่าสดๆ เป็นอย่างนี้นะครับเห็ดน้ำผึ้ง ไป นี่ครับเห็ดน้ำผึ้ง ดูนะครับ นี่ นี่นี่อีกดอกครับผม นี่ นี่เห็ดน้ำผึ้งนะครับ เราต้องตัดตรงเป็นดินออกนะครับ เพื่อให้มันเห็ดเราไม่ดำ นะครับ ไป นี่นะครับคือ เห็ด
เอาอย่าบังหน้าเจ้าของเลยเจ้าเจ้าบังหน้าเจ้าของ
เห็ดที่มันใหญ่ที่มันแก่แล้วนะครับใหญ่มาก ดูฝ่ามือ ลงเอาลงเลยเอาลงเลย ดูเทียบกับหน้า
แห่งบาท
นี่ก็คือเห็ดระโงกอีกนะครับแต่มันแก่แต่ไม่ใหญ่เท่าที่แล้วนะครับ เอาไปก่อน มีสัตว์มากินไปเล็กน้อย ครับ นี่ก็ใช่นะครับนี่ก็ใช่ โอ้ นี่ พาไปดูอีกนะครับ นี่เห็นครับ นี่ก็เห็ดละโงกครับเป็นเห็ดละโงกโงกเหลือง นี่ นู่นก็ใช่นะครับ ใส่ไว้ก่อน นี่แก่แล้ว โอ้ ดูครับอันนี้เป็นไข่มัน ไข่เห็ดนะครับดูดู นี่ นี่ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะกลับแล้วนะครับ
อ่อนซ้อนหลายเด้อ โมละเป็น เออ โมละบอกนี่นี่เนี่ยกำยัดบ่มี
ตอนนี้ผมกำลังจะกลับแล้วครับ
พาเขาบุกลงมาแล้วกว่าเห็นเห็นละงกล่าง
นี่ เห็ดของผม
ตั้งแต่กับพาเขาอ้อมขึ้นไปอีกอ่ะ
ครับ
คันไม่เกินใจ ผมค่อยไปวัดจุ่มไว้เลย พอลงน้ำก็นั่งเข้ารถเลย